สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับในเกม Sea of Thieves วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่นเนื้อเรื่องตัวที่ สี่ ก็คือ The Star of Thief นะครับ โดย quest เนื้อเรื่องตัวที่ สี่ นั้นเราต้องมารับที่ Sea Post นะครับ ก็คือ The North Star Sea Post มารับกับคนที่ชื่อว่าซัดนะครับ คนนี้เลยครับ Star of a Thief นะครับ เมื่อเรารับ quest มาแล้วนะครับ เมื่อเรารับ quest มาแล้วนะครับ ให้เราเปิดดูสมุดไปที่หน้าแรกของเรา คือเนื้อเรื่องตัวนี้จะมีทั้งหมด สาม step นะครับ step แรกก็คือไปหากล้องกล้องดูดาว ส่วน step ที่สองก็คือหาเพชรทั้งสองชิ้นเพื่อไปเปิดประตู step ที่สามครับนำโทเทมที่ได้จากการเปิดประตูไปยังเกาะสุดท้ายของ quest เพื่อจบเนื้อเรื่องตัวนี้ครับ โดย step แรกเมื่อเราเปิดหนังสือนะครับ ถ้าทุกคนได้หน้าแรกเป็น Face the North Star นะครับ Face the North Star ก็คือให้เราเดินทางขึ้นเหนือครับ เดินทางขึ้นเหนือมายังลัมรันเนอร์ เมื่อเรามาถึงเกาะลัมรันเนอร์เรียบร้อยนะครับ ให้เปิดดูสมุดครับ หน้าที่สองด้านบนมันได้บอกว่ากัปตันบิ๊กซี่ได้ฝังสมบัติไว้ที่ใต้ตะเกียงนะครับ เราก็หาตะเกียงบนเกาะนี้ นี่ครับใต้ตะเกียง ก็จะได้กล้องดูดาวมานะครับ สำหรับคนที่ได้สมุดหน้าแรกเป็น My Back to the North Star นะครับ ก็คือให้ลงไปทิศทางตรงข้ามกับทิศเหนือก็คือลงมาเซาครับ ก็ไปยังเกาะทวินโกรฟนั่นเอง โดยสมุดได้บอกไว้ว่ากัปตันบิ๊กซี่นะครับ ได้ฝังมันไว้ระหว่างหินก้อนใหญ่สองก้อนนะครับ ใต้ต้นไม้หินก้อนใหญ่สองก้อนสองก้อนนี้ เมื่อเราได้กล้องดูดาวมาแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยกล้องดูดาวนี้จะมีบทบาทในเรื่องของการบอกทิศทางในการเดินทาง อย่างเช่น ถ้าเราส่องบนก้อนเมฆนะครับ ส่องมายังทิศทางนี้มันก็จะเป็นดาวคาเคน ซึ่งดาวคาเคนนั้นมันจะตรงกับทิศเหนือพอดีเลย ส่วนถ้าเราส่องดาวอื่นที่ไม่ใช่ดาวคาเคน เช่นตัวนี้ อันนี้จะเป็น Mermaid Mermaid ก็จะเป็นทิศกึ่ง North กึ่ง North East นะครับ ซึ่งทั้งหมดมันจะมีรอบทิศทางเลยครับสำหรับดาวพวกนี้ โดยผมจะลงรูปประกอบไว้ดูนะครับ จะได้ดูง่ายๆว่าดาวแต่ละดวงนี้หมายถึงทิศทางไหนบ้างนะครับ ซึ่งมันจะใช้สำหรับการทำ quest ที่เราได้เนื้อหาในสมุดมาเพิ่มนะครับสำหรับคนที่ได้ปริศนา Sea Queen Promise นะครับ ปริศนาตัวนี้จะพาเรามายังเกาะ Island of Last Word ก็คือคำใบ้มันได้บอกว่า Castaway Island โดยที่ต้องเดินทางไปทางทิศของ Mermaid พอเลยเกาะทิศ Mermaid ปุ๊บก็ไปทางทิศของหมูป่า ซึ่งทิศของ Mermaid จะเป็นกึ่ง North East กึ่ง North นะครับ เมื่อเราขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็น Shipwreck ส่วนหมูป่าจะเป็น North East เมื่อเป็น North East ของตัวนี้ก็จะเป็น Island of Last Word ก็คือเกาะตัวนี้เลยครับปริศนา Great Eagle Landing นะครับ ปริศนาตัวนี้ได้บอกไว้ว่ามันเริ่มจาก Lonely Island แล้วก็มองไปยังดาว Mermaid ก็คือดาว Mermaid คือ North กึ่ง North East นะครับ ก็จะเป็น Lonely Island North กึ่ง North East ก็จะมา Lone Cove ก็คือเกาะนี้นั่นเองนะครับ โดยวิธีนะครับ เราต้อง ส่องกล้องดูดาวนะครับ ให้เห็นรูปนก ก็คือดาวรูปนก เหยียบบนก้อนหินตรงกลางนะครับ ต้องหามุมให้ถูก อันนี้เป็นดาวรูปคาเคน ดาวรูปนก นกจะอยู่ North West เราต้องอยู่ตรงข้าม North West ประมาณนี้นะครับ ให้นกเหยียบก้อนหินนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ขุด เท่านี้ครับ สำหรับคนที่ได้ปริศนา Snake's Deception นะครับ โดย Snake's Deception มันได้บอกว่ามันได้เริ่มจาก The Moon Shaped Island ก็คือเกาะที่มีรูปร่างคล้ายพระจันทร์ ก็จะเป็นเกาะชื่อว่า Crescent Island ครับ จะคล้ายพระจันทร์ โดยที่มันเดินทางไปยัง Warrior ซึ่ง Warrior จะเป็นทางทิศ E E ก็คือ East นะครับ มายัง Cannon Cove จากนั้นก็ไปยังดาวงู งูก็จะเป็น West กึ่ง North West นะครับ West กึ่ง North West ก็จะเป็น Rapier Cay ก็คือต้องมาที่เกาะ Rapier Cay นั่นเอง โดยเพชรบนเกาะนี้นะครับ เราต้องขุดตรงฝั่ง South East นะครับ เป็นเกาะเล็กๆฝั่ง South East ขุดบริเวณตรงกลางเนี่ยครับ ตรงที่ผมขุดแล้วเนี่ย สำหรับคนที่ได้ปริศนา The Man Who Lost His Gem นะครับ ปริศนาตัวนี้จะนำพาเรามายังเกาะ Mermaid Highway นะครับ โดยจะอยู่ใต้น้ำ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สำหรับปริศนา Lost An Eye นะครับ โดยปริศนาตัวนี้ มันได้บอกไว้ว่ากัปตัน นั้นได้เอาไปฝังไว้ที่เกาะที่เหมือนรูปรูปตาครับ ก็คือ One Eye โดยที่เกาะที่เหมือนรูปตาที่สุดในแผนที่ Sea of Thieves ก็คือ Shark Bait Cove ครับ โดยมันจะฝังไว้อยู่ตรงกลางของเกาะเลยนะครับ ฝังอยู่ใต้น้ำนะ ปริศนา The Patient One นะครับ ปริศนาตัวนี้นะครับ ถ้าดูหน้าซ้ายมันจะบอกด้านล่างซ้ายนะครับว่ามันเริ่มจาก Plunder Outpost ไปทิศดาว Iron Treasure Iron Treasure ก็คือดาวที่เป็นเหมือนรูปด้วงนะครับ ก็คือ Plunder Outpost ด้วงก็คือ South East ลงมาทางเกาะนี้ครับ Thief Haven ส่วนทางสมุดด้านขวามันได้บอกว่า Odette Creature ก็คือเต่านะครับ มันได้ซ่อนไว้ในมุมมุมหนึ่งตรงใต้ใต้เกาะนะครับ โดยถ้าเราส่องขึ้นไปแล้วเราจะเห็นเต่านั่นเอง จะอยู่ตรงเศษเรือยักษ์นี่นะครับ ซึ่งถ้าเรามามุมนี้นะครับ เราจะเห็นเต่าครับนี่ครับ เราก็ขุดแถวนี้สำหรับปริศนา They Were Voyagers นะครับ ก็คือปริศนาตัวนี้มันได้บอกว่ามันเริ่มตรงที่ Plunder Outpost โดยที่ไปทิศของงูก็คือ West North West นะครับ West North West ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปทางฉลาม ฉลามก็คือเจ้าลงมาข้างล่าง ก็เลยมาที่ Discovery List นะครับ สมุดได้บอกอีกว่าด้านล่างขวาบอกว่ามันอยู่ตรงใต้น้ำตรงส่วนท้ายของเกาะนะครับ ส่วนหางของเกาะ ก็คือหางตรงนี้นะครับ เป็นฝั่งฝั่ง North West ของเกาะนะครับ โดยที่จะอยู่ใต้น้ำนี่ครับ จะมีปริศนาอีกสองแบบนะครับ ที่ผมพยายามเล่นซ้ำยังไงก็ ไม่เจอปริศนาตัวนี้นะครับ ดังนั้นผมจะลงรูปให้ดูว่า อยู่เกาะไหนบ้างนะครับ มีแค่สองปริศนาเท่านั้น เอาละครับ หลังจากที่ทุกคนได้เพชรครบทั้งสองชิ้นเรียบร้อยนะครับ ในบทสุดท้ายก็คือ Elusive Story มันได้บอกไว้ว่ามันเริ่มจากเกาะ Snake Island นะครับ เป็นเกาะที่รูปงูนั่นเอง โดยมันเดินทางไปยังดาวลูกปลา ดาวลูกปลาก็คือทิศ East กึ่ง North East นะครับ ก็คือ East North East สมุดได้บอกไว้อีกว่าเป็นเกาะที่ไม่มีในแมป ทุกคนน่าจะคุ้นกันนะครับ Snake Island East กึ่ง North East นะครับ ก็จะเป็นเกาะ เอ็น สิบสาม นั่นเอง เกาะนี้เลยนะครับ เมื่อมาถึงเรียบร้อยนะครับ ให้เราขนเพชรไปด้วยนะครับ โดยที่ทางเข้าลับจะอยู่ทางทิศเหนือของเกาะนะครับ ทิศประมาณทิศเหนือ อยู่ใต้น้ำตรงนี้ครับ หลังจากที่เรานำเพชรทั้งสองชิ้นใส่เข้าไปในดวงตาของรูปปั้นนะครับ มันก็จะเผยโทเทมขึ้นมา กับ เนื้อหากระดาษเพิ่มเติมนะครับ โทเทมที่เราทุกคนได้มาก็จะหมายถึงเกาะที่เราต้องไปในแต่ละที่นะครับ อย่างตอนนี้ผมได้เป็น Crab Totem Crab Totem ก็คือต้องมาที่เกาะ เอ็น สิบสาม ก็คือไม่ต้องไปไหนเลยมาที่เกาะนี้ เป็นเกาะนี้นั่นเอง Crab Totem ส่วนเกาะอื่นๆ สำหรับคนที่ได้โทเทมแบบอื่นๆ ผมจะลงรายละเอียดไว้ให้ว่าต้องไปที่เกาะไหนนะครับ พร้อมกับรูปประกอบว่าทางเข้าจะอยู่ตรงไหนของเกาะนะครับ เมื่อเราอยู่ในเกาะที่เราควรต้องไปแล้วเราก็นำโทเทมมายังรูป เพนนะครับ ก็คือรูปปูตัวนี้ของผมเป็น crab totem ก็จะมีที่วางโทเทมอยู่ด้านหน้า มันก็จะเปิดเผยทางเข้าให้เข้าไปนะครับ แล้วสำหรับกระดาษเพิ่มเติมนะครับ ที่มันเพิ่มมามันจะเป็นบทก็คือเอาไว้ให้เราไขปริศนาทั้งหมดสอง step step ละสี่ สี่ choice นั่นเอง ก็คือ choice ละบรรทัดนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Queen Plot นะครับ ก็หมายถึง ถ้าให้ผมเดาก็คือหมายถึง Mermaid นี่ครับ ส่วนอันที่สอง One Eye Spy One Eye One Eye ก็หมายถึง Shark นะครับ อันที่สาม They would kill the teacher เราก็ต้องเปิดดูสมุดตรงหน้าพวกนี้นะครับ ที่ผมดูวิธีก็คือนะครับ จะเป็นว่าแต่ละดาวนั้นหมายถึงอะไรบ้าง นี้น่าจะเป็นแมลงตัวนี้นะครับ Taught to to man บรรทัดสุดท้ายนะครับ And his two leg pupil สองขานกนะครับ เดี๋ยวผมลองนกก่อน อ๋อ คนไม่มีนกแต่เป็นมีคน โอเค ลอง โอเค เท่ากับว่าผมผ่านปริศนาแรกเรียบร้อย ปริศนาย่อหน้าที่สองนะครับ One Eye Attack ก็น่าจะหมายถึงฉลามเหมือนเดิม แล้วก็ Warmonger ก็เป็นนักรบนะครับ Made Weapon Victim Truth เป็นอะไรได้บ้าง Made Weapon ผมคิดว่าน่าจะเป็นนี่ครับ Arrow อันสุดท้าย Hunt Bigger Foe ตัวใหญ่ อาจจะเป็นคาเคนโอเค ช้อยน่าจะคาเคนเท่านี้ครับ เมื่อเราไขได้ทั้งสองย่อหน้า ก็จะเป็นอันจบครับ ก็จะได้เพน shroudbreaker มา เมื่อเราได้ stone shroudbreaker มานะครับ เราก็นำไปส่งคืนให้กับซัน ก็คือคนที่เราไปรับ quest มาในตอนแรกนั่นเอง เท่านี้ก็จะเป็นอันจบ quest เลยครับ
Now, where suds leave those ephemeris charm?
Journal ตัวแรกครับจะอยู่ที่เกาะลัมรันเนอร์นะครับ Journal ตัวที่สองครับจะอยู่ที่เกาะพันเดอร์วาเล่โดยอยู่บนจุดสูงสุดของเกาะนะ เนี่ยไอชิบหาย วนอย่างนี้เลยเหรอ สำหรับ Journal ตัวที่สามนะครับจะอยู่ที่เกาะ Snake Island โดยอยู่ตรงเกาะตรงกลางของ Snake Island นะครับ Journal ตัวที่สี่นะครับจะอยู่ที่เกาะ Devil Ridge โดยจะอยู่บนจุดสูงสุดของเกาะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู Journal ตัวสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่เกาะเคเซนไอเซนนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม หากชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาสอนอีกนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ